เริ่มได้เลยลูก
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ ขณะนี้โรงเรียนของเรากำลังลงจอดสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม เพื่อความปลอดภัย ความสนุก และเสียงของนักเรียนทุกคน ขอแนะนำกัปตันคนใหม่ ผู้สมัครหมายเลขสอง จิมมี่ กัปตันคนนี้ พร้อมที่จะพาโรงเรียนของเราลงจอดอย่างราบรื่น ด้วยการรับฟังทุกความคิดเห็น แก้ปัญหาจริง ไม่ปล่อยผ่าน ขอให้ทุกท่านคาดเข็มขัดแห่งความเชื่อมั่น เพื่อพบกับการเดินทางบนเส้นทางใหม่ ขอบคุณค่ะ ถ้าพรรคเวนมีเพื่อน พรรคเวนก็ได้เป็นพรรค
อ้าวมาแล้ว โบกมือทักทายแล้วตบมือ เบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์สอง มาด้วยความมั่นใจ ด้านหน้าเลย อ่ะยืนตรงไหนว่าไป
อันนี้พรรคนี้มาแปลกมา
ภาพนี้มาแปลกเพื่อน
มาเฉียงมาเฉียงครูยืนไม่ถูกนะครับ พรรคนี้มาเฉียง อันนี้น่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน
เออ
ใช่ไหม ตกใจอีกแล้ว
แหวกขบวนแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เที่ยวบินของสายการบินแวนแอร์ไลน์
Good morning, everyone. Welcome back aboard flight to Wen Airlines.
สวัสดีครับ วิสัยทัศน์ของพวกเราคือ Friendly ช่วยเหลือจับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ และผมนายเป็นเมธลิมเลียงทอง หรือจิมมี่ หัวหน้าพรรคเวนครับผม
ดิพเอ้ยดิฉันพัทรพลปีดา ชื่อเล่นชื่อไอซ์เป็นรองประธานคนที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันนิชาลีศรีกุลชื่อเล่นชื่อต้นข้าว เป็นรองประธานคนที่สองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธวรัตน์เชนาครับ เป็นเลขานุการพรรคครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราชยาประพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเก๋ค่ะ เป็นคณะกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะ นายวรปัตรชมชื่นชื่อเล่นชื่อที่เข้ากี้มาจากม สี่ทับสองเป็นกรรมการพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายชัยพัฒน์ทวกีชื่อเล่นชื่อเจล มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกตำแหน่งคณะกรรมการนักเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมมินภูมินทร์ธรรมสูตรนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกลงสมัครเป็นสมาชิกสภานักเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอมิกาเอกวิภาสชื่อเอมค่ะ เป็นคณะกรรมการพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริกัญญาหนูขาว ระดับชั้นสี่ทับหกชื่อโมค่ะ เป็นคณะกรรมการพรรคค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณวิชาชื่นใจดี นิวค่ะ มาจากชั้นม สี่ทับหกตำแหน่งคณะกรรมการพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมนาดามนสิริกุลชัย ชื่อเล่นชื่อเพียว มาจากชั้นม สี่ทับหกตำแหน่งกรรมการนักเรียนค่ะ ต่อไปไปรับฟังนโยบายของพรรคเรากันดีกว่าค่ะ
อ่าและนโยบายแรกของเรานะครับเป็นนโยบายฉันจะแจ้ง เป็นนโยบายที่จะแจ้งข่าวสารข้อมูลเกี่ยวเรื่องราวต่างๆ ในโรงเรียน ผ่าน Instagram Facebook และปีนี้หากเลือกพรรคเราจะมีสิ่งที่พิเศษขึ้นมาคือ ไลน์ Account Official จะเป็น ไลน์ Chat Broadcast ก็คือจะให้น้องๆทุกคนในโรงเรียนนะครับ เพิ่มเพื่อนไว้แล้วก็เราจะแจ้งข่าวสารและทุกคนจะได้รับข้อความทุกคนครับ และในทางฝั่งของน้องๆนักเรียนทุกคนสามารถส่งเรื่องราวของตัวเองมาได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพบความผิดปกติโรงเรียนหรือว่าปรึกษาเรื่องราวต่างๆ ของน้องๆผ่านแชทของพวกเราได้เลยครับ
และนโยบายถัดมาก็คือนโยบายสายรหัสมปลายและคู่หูบัดดี้มต้นค่ะ โดยสายรหัสมปลายจะเป็นนโยบายที่เราสืบต่อมาจากสภารุ่นที่แล้วค่ะ และนโยบายบัดดี้มต้น จะเป็นนโยบายใหม่ของพรรคเราค่ะ โดยที่กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อความสายสายสัมพันธ์และให้คำปรึกษากับทุกคนค่ะ
ค่ะ นโยบายที่ สาม นโยบายกระดาษห่อผ้าอนามัย ทางทีมพรรคของเราได้จัดเตรียมกระดาษห่อผ้าอนามัย ให้กับพี่ๆน้องๆผู้หญิงทุกคนในโรงเรียนค่ะ และยังช่วยส่งเสริมด้านสุขอนามัย และความสะอาดภายในโรงเรียนอีกด้วยนะคะ พรรคของเรายังยึดโครงการสุขาดีมีความสุขเป็นหลักด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้ยังช่วยส่งเสริมด้านความมั่นใจในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
และต่อไปนะคะเป็นนโยบายสนับสนุนกีฬาอีสปอร์ตอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ทางสภาของเรานะคะจะมีการสนับสนุนกีฬาอีสปอร์ตอย่างเต็มรูปแบบนะคะ จะเป็นคนที่คอยช่วยประชาสัมพันธ์หรือว่าค้นหานักกีฬาต่างๆนะคะ ในโรงเรียนเช่นฮอกกี้หรือฟุตบอลนะคะ ภายในโรงเรียนหรือว่านอกโรงเรียนนะคะ เพื่อค้นหานักกีฬาต่างๆ ในโรงเรียนมาฝึกฝนในระดับที่สูงขึ้น และกีฬาอีสปอร์ตของเรานะคะ จะมีการแข่งขันตามภาคเรียน หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือตามความเหมาะสมนะคะ จะมีการแข่งขันเป็นเกม อาร์ โอ วี หรือ เปส หรือเกมอื่นๆที่น้องๆโหวตกันนะคะ
ครับ โดยนโยบายต่อไปนะครับ นั่นคือนโยบายเล่มรุ่นนะครับของน้องม สาม และพี่ม หก โดยทางเรานะครับจะมีการจัดทำเล่มรุ่นนะครับในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า e-book นะครับ โดยจะเป็นการถ่ายรูปเดี่ยวนะครับของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ หก นะครับที่กำลังสำเร็จการศึกษา โดยจะเป็นการถ่ายรูปเดี่ยวนะครับพร้อมชื่อและนามสกุล โดยในแต่ละห้องนะครับก็สามารถมีธีมหรือกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาใช้ถ่ายรูปร่วมกันเพื่อเป็นความทรงจำดีๆได้ด้วยครับ นอกจากชื่อและนามสกุลแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคติพจน์ คติประจำใจนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อเพื่อใช้ติดต่อกันในอนาคตก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะนโยบายต่อไปนะคะ คือนโยบายเสรี portfolio แล้วก็แนะนำแนะแนวค่ะเสรี portfolio นะคะจะเป็นการที่ให้ portfolio ของรุ่นพี่นะคะ ที่เขาติดรอบ portfolio แล้วมาให้น้องม ห้า ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการทำ portfolio ของตัวเองค่ะ และนโยบายต่อไปนะคะ แนะนำแนะแนวนะคะ จะเป็นนโยบายเกี่ยวกับการที่คุณครูแนะแนวนะคะ จะหา กิจกรรมข้างนอกโรงเรียนค่ะ มาให้นักเรียนในโรงเรียนเราทำนะคะ อีกทั้งน้องมต้นนะคะ ก็ยังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับแผนการเรียนของโรงเรียนเราได้ค่ะ โดยการที่จะให้พี่ๆมปลายของแผนการเรียนแต่ละแผนการเรียนนะคะ มาให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็บอกนะคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อในระดับชั้นมปลายค่ะ
ต่อไปนะครับนโยบายที่เจ็ดนะครับเป็นนโยบายที่ก่อนสอบนะครับหรือนโยบายที่ทำให้เราสนับสนุนเด็กที่เก่งครับโดยเราจะให้เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนที่อยากจะแชร์ความรู้ข้อมูลในการสอบนะครับแชร์มาให้กับพรรคเราครับแล้วก็ส่งไปยังระดับชั้นต่างๆนะครับซึ่งใครที่เข้าร่วมสิบครั้งต่อเทอมนะครับจะได้เกียรติบัตรครับผมขอบคุณครับ
นโยบายที่แปดนะคะจะเป็นการฝากบอกฝากขายโดยที่ฝากบอกจะเป็นคำถามที่น้องๆสนใจเกี่ยวกับการเรียนหรือเรื่องโรงเรียนหรือสภานะคะส่วนฝากขายจุดประสงค์เพื่อ stand up วัยเยาว์เพื่อ เพื่อน้องๆที่อยากหารายได้ในวัยเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ ดี ไอ วาย หรือว่างานของแซ่บหรือว่างานตลาดนัดโรงเรียนก็สามารถฝากบอกกับสภาได้ค่ะเพื่อเป็นศูนย์กลางของการโปรโมทขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับนโยบายข้อที่ เก้า นะคะ การสนับสนุน แอล จี บี ที คิว ค่ะ โดยพรรคของเราจะจัดกิจกรรมและส่งเสริม แอล จี บี ที คิว ทุกคนนะคะ ในด้าน แฟชั่นโชว์ค่ะ ในช่วงเดือนไทยมันหรือเดือนมิถุนาของเรานะคะ แต่จะไม่ขัดต่อกฎโรงเรียนค่ะ และจะช่วยเสริมด้านความมั่นใจแล้วก็ความเท่าเทียมของทุกคนด้วยค่ะ
นโยบายที่สิบนะคะเป็นการส่งเสริมการแต่งหน้าที่เหมาะสมนะคะ นโยบายที่สิบนะคะจะมีการส่งเสริมการแต่งหน้าที่เหมาะสมภายในโรงเรียนนะคะ เพื่อให้น้องๆมั่นใจในตัวเองมากขึ้น หรือว่าค้นหาของตัวเองมากขึ้นนะคะ และเราทางสภาของเรานะคะจะเป็นคน จะเป็นคนให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะของการแต่งหน้าไม่น่าวอกหน้าเทานะคะ สามารถมั่นใจของตัวเองได้เลย และจะไม่ขัดและจะไม่ขัดกฎของตัวโรงเรียนด้วยนะคะ จะเป็นไปตามกฎของโรงเรียนค่ะ
และนโยบายต่อไปนะคะคือกิจกรรม Random Dance ค่ะ กิจกรรมนี้มีนโยบายมานานมากๆ หากพรรคของพวกเราได้เป็นสภานักเรียน พวกเราจะช่วยติดต่อประชาสัมพันธ์กับครูที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินกิจกรรมค่ะ กิจกรรมจะจัดขึ้นทุกวันศุกร์กลางเดือนและวันศุกร์ท้ายเดือนของทุกๆเดือนค่ะ และเราจะดูผู้ที่สนใจกิจกรรมนี้เพื่อนำไปพัฒนาให้กิจกรรมดียิ่งขึ้นค่ะ แถมยังขออภัยค่ะ แถมยังเป็นพื้นที่เล็กๆให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพในการเต้น และได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมค่ะ
นโยบายที่ สิบสอง นะคะ Content Contest จะมีการจัดการแข่งขันทำคลิปสั้นลง TikTok ในหัวข้อเกี่ยวกับการจัดการขยะภายในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถด้านความคิดสร้างสรรค์ การแสดงหรือจะเป็นการตัดต่อวิดีโอค่ะ และยังเป็นการช่วยโปรโมทสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเราอีกด้วยนะคะ และยังเป็นการรณรงค์ให้หันมาใช้เอ้ยขอลืมขออภัยค่ะหันมาจัดการขยะอย่างถูกวิธีด้วยค่ะ เพื่อให้โรงเรียนที่น่าอยู่ และสร้างพื้นที่ให้เหล่าเซเลบตัวน้อยๆได้ลองคิดลองทำและต่อยอดให้ความฝันของตนเองค่ะ และในช่วงที่มีกิจกรรมต่างๆ ทางโรงเรียนของเรา ทางพรรคของเราจะมีการจัดสัมภาษณ์คนในโรงเรียนถึงความเหมาะสมของกิจกรรม เพื่อเป็นการพัฒนากิจกรรมต่อไปค่ะ และยังมีการตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลอีกด้วยนะคะ โดยพรรคของเราจะมีคำถามและของรางวัลให้ค่ะ
และนโยบายสุดท้ายของพวกเรานะคะ นโยบายที่ สิบสาม Ability Support ทางพรรคของเราจะสนับสนุนให้นักเรียนที่อยากเป็นอยากทำในด้านการร้องเพลง การเต้นรำ ในด้านศิลปะ เราจะแสดงเราเราจะให้พื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ และสามารถนำไปปั้นต่อ และสามารถนำไปส่งแข่งนอกโรงเรียนได้ค่ะ
นี่แหละครับนโยบายทั้งหมดของพรรคเวนของพวกเรา น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้นะครับพรรคเวนของพวกเราเชื่อว่าโรงเรียนที่ดีนักเรียนที่มีคุณภาพ จะต้องมีกิจกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์พัฒนาทักษะทางวิชาการ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับนักเรียนทุกคน โรงเรียนจะพัฒนาได้ก็ต้องมีนักเรียน และนักเรียนจะพัฒนาได้ก็ต้องมีโรงเรียนเช่นกัน หากพรรคของพวกเรานะครับได้ถูกรับเลือกให้เป็นสภานักเรียน พวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังในสิ่งที่ทุกคนได้เลือกแน่นอนครับ และพวกเรานะครับจะขอสัญญาว่าจะตั้งใจพัฒนาทักษะศักยภาพของโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนภูเจริญวิทยาคมทุกคนครับ โปรดเลือกเบอร์สองพรรคเวนเพื่ออนาคตของเรา เพื่อโรงเรียนของเราและออกไปสู่โลกภายนอกอย่างมีคุณภาพครับ ขอบคุณครับ
อ่ะก็จบไปแล้วนะสำหรับการหาเสียงของเบอร์สอง อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเลือกเขาไหมนะอยากรู้ว่าเขาจะทำได้ในสิ่งที่เขาได้พูดไว้ไหม นักเรียนต้องให้โอกาสเขานะครับก็เอาเสียงขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งสำหรับเบอร์สองดังๆเบอร์สองเชิญครับ โอเค อ่ะนะครูสุริยานะ คืนคืนไปแล้วลูกมา